สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กลับมาพบกับจ้องชาวไร่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็คือคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าเราชอบเรื่องต้นไม้เรื่องสัตว์นะแต่วันนี้เราเอาเรื่องต้นไม้ให้ดูแล้วกัน
วันนี้มาแล้ว
ไปดูเลยแล้วกันนะไอ้ข้างหลังเราเนี่ยขั้นแรกดอกสวยๆนี่มันอะไรนะ
อ่า พวงชมพู
นี่พวงชมพู
แต่ว่ามันมีสีขาวด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีชมพูนะก็ไม่เข้าใจ
ใช่ทำไมอันนี้มันขาวก็ไม่รู้นะ
เนี่ย
ทำไมเราไม่รู้ว่ามันได้มาขาวก็แปลกใจเหมือนกัน
คือเป็นสีขาว
ก็ถือว่าเหมือนได้ของแปลกมาโดยไม่รู้ตัว
สีขาวก็สวยดี
แล้ว อันนี้ได้มาจากไหน
เก็บ
เก็บมา <laughs> คืออย่างนี้ต้นไม้เราส่วนใหญ่อะคือ
เก็บ
ฟรีครึ่งซื้อครึ่งก็ว่าได้
ฟรีครึ่งซื้อครึ่งนะ เริ่มต้นปลูกคนเขาให้มาก่อนไง
ใช่
พออีกทีนี้ถลำเลยนะ
ใช่งอกไงเขาเรียกโรคงอกต้นไม้ก็งอก
เออ
<laughs> เราก็งอกไปเรื่อยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามีอะไรงอกงอกมาบ้าง
เออ
มาดูตรงนี้ ฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้ต้นอะไรนี่
ต้นสี่ทิศ
ว่านสี่ทิศเหรอเป็นว่านปะ
มันจะเป็นต้นมาอยู่ข้างหน้านู้นดอกสวย
อ๋อต้นใหญ่
มันจะออกมาเป็นดอกสี่แฉกสวยเลยสี่ทิศนี้ขุดหัวมา
สี่ทิศ อ๋อหัวงั้นเหรอ
หัวอย่างนั้น นี่ก็ขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นแล้วแตกแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอนี่ก็แตกออกมาแล้ว
นี่ก็เริ่มแตกใบใหม่
ก็คือปักได้แน่นอนอันนี้การันตี
อันนี้หัวการันตีได้
คือเรานี่หนักปักจริงๆอ่ะ แล้วฝั่งนี้พวกบอนดำ
ซื้อมาต้นเดียว
อ๋อซื้อต้นเดียว
ทุกอย่างซื้อต้นเดียวต้นเดียวหมดเลย
อ๋อ แต่อันนี้ขยายเหรอ
มันแตกเอง คือถ้าเราจะขยายมันก็ลง ก็ขุดหน่อมันอะไว้ง่ายๆ
พวกนี้เนี่ยเราต้องกลางแจ้งใช่ไหมไม่เหมือนบอน
ถ้าสีดำเนี่ยชอบแด
ถ้าเกิด
ดร้อยได้เลยนะ
ถ้าอยู่ในร่มจะเกิดอะไรขึ้น
ใบเขียว
อ๋อมันยังไม่ดำ
มันจะไม่ดำ
อ๋อคือถ้าอยู่แดดร้อยเนี่ยโอเคดำก็จะดำอย่างนั้นแหละ แล้ว
แต่ถ้าเลี้ยงในกระถางไม่โตอีกเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงกระถางไงไซส์เล็ก
กระถางเล็ก
อ๋อต้องขยายกระถางตามมัน
ต้องให้มันมีรากมันแผ่ออกต้นมันถึงจะใหญ่
อ่ะแล้วนู่นน่ะอันนู้นฝั่งนู้น
Black Coral อันนั้น coffee cup
เรียกว่า coffee ครับ
มันจะเป็นถ้วย
อ๋อมันจะเป็นลักษณะเป็นจอกๆหน่อยใช่ไหมมีคือลึกอ่ะ
ใช่ มันจะ
คือมีความลึก
ตอน นี้เพิ่งย้ายมาได้ไม่ถึงเดือนเลยมันใหญ่เลย
อ๋อพอเราย้ายกระถางใหญ่ปุ๊บ
คือตอน คืออยู่ในกระถางเนี่ยอยู่เกือบปีอะไม่โต แต่พอลงกระถางใหญ่ปุ๊บโอ้โหมันโตไวนะ มันโตไว
นี่ก็คือ
นี่เหมือนกันนี่ก็อาทิตย์เดียว
อ๋อนี่เหรอนี่ก็บอนดำเหมือนกัน
อันนี้บอลอันนี้ Black Ripper อันนั้น Black Coral
ใน Black Coral โอเค
อันนี้น่าจะเป็นเมเทล่า
อ๋อ marble ก็คือมีลายใช่ไหมเป็นลายหินอ่อนอย่างนี้
ใช่
ก็คือเนี่ยมันแตกออกมาขนาดนี้แล้วทั้งหมดเลย
แตกมาเองแตกมาเอง
ซื้อมาตอนต้นเนี่ยต้นเดียวๆทั้งนั้นเลยโอเคเอา โอ้ยไอพืชผักสวนครัวก็มีว่ะ
มี
อันนี้
เรา
หอไม่ใช่
ผักชีฝรั่ง
<laughs> เรียกว่าผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง แต่เราก็จะปลูกหอมอยู่
นี่คือ เราก็อาศัยไอ้พวกที่มันคือเราขี้เกียจรดน้ำผักไอ้พวกผักที่มันต้องรดน้ำทุกวัน
อ๋ออ๋อโอเค
แล้วเราขี้เกียจเราไม่มีเวลาแบบโอ้โหกูจะต้องมานั่งรดทุกวันมันเช้าเย็นเออใช่
เรา เช้าเย็นเช้าเย็นเนอะเพราะงั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย
ต้องช่วยเราก็
ก็เลยใช้ไอ้พวกนี้
เออ
ท่อน้ำพ่นหมอก
เออ ตั้งเวลาอัตโนมัติ
พวกนี้เราตั้งพ่นกันยังไง
ที่ตั้งอยู่นี่น่าจะ3 หรือ 4 รอบนี่แหละ
รอบไป15 นาทีอะไรอย่างนี้
เออ ไม่ต้องรดน้ำปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ
ปล่อยเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก็ได้กิน
อ๋อทำแพงไหมไอ้ท่อพวกเนี้ย
จะว่าแพงมันก็ไม่แพงนะ ถ้าเป็นสายอ่อนเนี่ยจะไม่แพง หัวส้มจะไม่แพงถ้าสายอย่างนี้ก็จะแพงหน่อย
อ๋อถ้าหัวเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ก็จะแพงหน่อย
หัวเล็กก็จะแพง
อ๋อ
จะเป็นหัวส้ม
หัวส้ม
อยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู
แต่มาเชื่อมกันได้แต่มาเชื่อมกันได้
คือท่อมขนาดเดียวกัน ใช่ไหม
ไอ้นี่จะเล็กกว่า
อ๋อเล็กกว่าด้วย
แต่เพราะว่า พอมันเล็กกว่ามันเจอใหญ่กว่าปุ๊บมันอัดปุ๊บมันแน่น
อ๋อแน่น
มันก็ใช้ได้
ก็สรุปยังไงมันก็ต่อกันได้
ต่อกันได้
โอเค
คุณซื้อไอ้ตัวให้น้ำอัตโนมัติมานิดเดียวก็พอแล้วคุณไปซื้ออย่างนั้นเอาก็ได้
อ๋อคือ
คือถ้าอยากจะประหยัดสายแพงอ่ะ
ซื้อแต่ปั๊มมาซื้อปั๊มมาหลักๆสายที่เขาแถมมาก็เอาน้อยๆไม่ต้องเยอะ
เออ น้อยๆไปไม่ต้องเยอะ
ก็จะได้ถูก
อ่า
แล้วไปหาไอ้สายแยกพวกเนี้ย
เออ
ต่างหาก
ต่างหากเอาถูกๆเอาได้เออ
ซื้อแยกมันต่างหากอ๋อก็จะแล้วค่อยมาเดินเอาเอง
เอาซื้อมาเออ
ก็จะประหยัดกว่า
ใช่
โอเคเอานี่อะไรอย่างกับหูกระจงหูกระจง
หูกระจง อืม
อันนี้เพาะเองเหรอ
เออเพาะเอง
อ๋อนี่หัวเพาะเมล็ด
เอาเม็ดมามันก็ขึ้นเพาะเมล็ด อืม
อ๋อก็ได้เหมือนกันเนอะ
ได้เหมือนกัน
อะไรพวกนั้นล่ะนั่นพวกจันผาไหม
จันผาไอ้ต้นนี้ต้องเปลี่ยนดินละน่าจะ
อ๋อ อ๋อใบเนอะ อันนี้คือ
เราไปได้ความรู้มาจาก
พวกบอนไซ
บอนไซเราบอกถ้าใบ
เขาบอกอยู่ว่า
เป็นราสนิมขึ้นจุดๆๆเงี้ยคือต้องเปลี่ยนดิน
ดินแสดงว่าดินเริ่มหมดสภาพแล้ว
ใช่
คือมันไม่มีขาดแคลเซียมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขาดแคลเซียมอืม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกระถาง
ต้องเป็นกระถาง
นะอู้อันนี้ออกดอกอันนี้อะไรนะฤาษีอะไรนะ
ฤาษีผสม
ฤาษีผสมพวกนี้คือฤาษีผสมทั้งหมดเหรอ
ทั้งหมดใช่ใช่มันฤาษีผสมแต่มันคนละสีคนใบก็คนละแบบ
คนละแบบ
อืม
อ่ะลืมบอกไปจันผาปักได้แน่ๆ
ได้
พอเราปักอยู่แล้วหมายถึงก็คือถ้ามันแตกกิ่งแยกอะไรไปนะ
อืม อ่า
ตัดกิ่งมันออกมาปักได้เลย
ตะเกียบมาปักได้เลยได้เลย
มันขึ้นแน่นอน
อืมขึ้น
ฤาษีผสมก็ตัด
ตัดปักเหมือนกันเออ
ปักได้เหมือนกัน เราบอกแล้วเรานิยมการตัดปักนะครับ
แต่ฤาษีผสมเนี่ยถ้าอยากให้ใบสด
อืม
สวยเต็มฟอร์มต้องไม่มีดอก
อืม
พอมันขึ้นดอกต้อง
อ๋อต้องตัดทิ้งเลย
ตัดดอกทิ้งเลย
อื
แล้วคุณจะได้
ม
อย่างเงี้ย
แล้วใบคุณก็จะอ๋อใบจะเข้มอย่างนี้
ใบมันจะเข้ม ใบจะเข้ม เหมือนกันไอ้ที่พวกเนี้ยอย่างเงี้ยคือมันออกดอกก็ต้องตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแต่ถ้าปล่อยปุ๊บซีดอย่างนี้เลย
ซีดเลยมันไปเลี้ยงดอกหมด
อ๋ออันนี้คือถ้าเกิดเราปล่อยเอาดอกคือหมายความว่าไงเราจะเอาเม็ดมันอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ก็ยังไม่เคยได้นะ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องรอกันต่อไป
ยังไม่เคยลอง
นี่อ่ะเดี๋ยวเรามีทางเหมือนเป็นต้นไม้เล็กๆพวกนี้ด้วย
เออ
อันนี้ก่อนเลย เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เออ
อันนี้ผมเอามาเม็ดมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเส้นๆอ่ะ พูดไม่ถูกไม่รู้เคยเก็บภาพไว้หรือเปล่าเนี่ยถ้ามีเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน
เล็กมากนะ เออ แต่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายมัน
ใช่ คือ
คือมันแน่นจัดจนเราย้ายไม่ได้คือย้ายนี่คือตายแน่
ใช่ เออคือ
คือเราปล่อยตามธรรมชาติเลย
เราปล่อย
ต้นไหนแข็งแรงรอดก็คือรอด
มันช้าเกินไปไงคือเรามาแยกมันช้าเกินไปจนมันแบบว่า
เออ เออ อย่ารากมันพันแล้วอะดึงคือรากขาด
มันแน่นแล้วอ่ะ ก็ไม่กล้าก็เลยไม่กล้าดึงก็เลยเป็นอย่างนี้ไป
อืม
แต่ว่าการเพาะเมล็ดมันก็เพาะง่ายไอ้พวกเนี้ยคือเราแค่
จะว่าง่ายก็ ไม่ง่ายนะมันช้าแล้วมันเสี่ยงเน่านะ
มันช้า เรื่องของเรื่องคือมันช้าคือ
อืม
ที่เราเพาะก็แค่ใช้แค่ขุยมะพร้าว มา
อันนี้คุณมาครับ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำแช่กระบะอย่างเงี้ยแล้วเวลา
ใช่นะ
มีน้ำก็คือเติมน้ำให้มันอยู่ในกระบะเลี้ยงมันไว้แต่พอดีเนี้ย
แต่ต้องอบมันต้องอบมันนะต้องอบด้วย
แต่ต้องอบด้วยตอนที่ยังเป็นเม็ดอยู่อะ
เออ
แต่ตอนนี้มันโอเคแล้วต่อมาไอ้พวกใบอย่างเงี้ย
ก็ เป็น Golden Dragon
อืม
Philodendron เป็นตระกูลฟิโล
อืม เป็นตระกูลฟิโล
ตระกูลฟิโล
บางทีเราเห็นไอ้ใบพวกนี้แล้วเราก็งงๆนะว่าทำไมใบมันถึงต้องเป็นอย่างนี้วะทำไมพืชมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไอ้เงี้ยไอ้พวกใบฉลุเงี้ยมันฉลุเพื่ออะไรวะ
เออ หลอกหนอน
หลอกหนอนว่าโดนกินแล้วเงี้ยเหรอ
เออแบบโอ้ยสงสัยมีหนอนอยู่
ต้นนี้ ต้นนี้อ๋อตอนนี้ใบโดนแดกหมดแล้วแหละพวกมึงไม่ต้องมาแล้วอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ เออเออ มั้งนะ
<laughs> อีใบฉลุเนี่ยผมสงสัยมากจริงๆว่าทำไมใบมันต้องออกแบบอย่างนี้มันมีเหตุผลอะไรในทางธรรมชาติ
แต่นี่ไม่ใช่พลูฉลุนะ
อืม
เป็นมอนสเตอร่าอะคูมินาตา
มอนเตอร่าอ่ะพวกนี้อ่ะอันนี้ก็มอนเตอร่าไหม
อันนี้มอนเตอร่า
แต่นี้มันด่าง
อัลโบฮอลแลนด์
อื
มอนเตอร่าเหมือนกัน
มอืม
อันนี้เป็น ฟิโลเหมือนกัน
โอ้อันเล็ก
เป็น
อืม
White Knight หรืออะไรนะมันน่าจะประมาณนี้เขาก็ให้มา
อ๋อนี่ก็ให้มา
อืม นี่ก็ให้มา
ก็บอกแล้วโดยมากก็ประมาณซื้อครึ่ง
อืม
ให้ครึ่งหนึ่งเอ้ยนี่ใบนี่อะไรเนี่ยอย่างกับพวก
เป็นพวกตระกูลฟิโลเหมือนกันน่าจะฟิโลเหมือนกัน
อืม
ถ้าชื่อไทยมันน่าจะเป็นพวกกูไอเศรษฐีรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเศรษฐีรับทรัพย์เศรษฐี
อืม
รวยโชคอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
นี่
เราคนไทยนี่มีศิลปะในการชื่อต้นตั้งชื่อต้นไม้นะชื่ออะไรมาไม่รู้ว่าใส่เศรษฐีไว้
เออ เอออันนี้ก็
<laughs> เดี๋ยวดีเอง
หน้าวัวหน้าวัวด่าง
อืม อืม
จะเขาเรียกโชคเก้าชั้น
อืม
แต่จริงๆมันคือน่าจะต้นหน้าวัวแหละแต่เขาไปเรียกโชคเก้าชั้นกัน
เออ
เออ
ไม่ได้ไงหน้าวัวมันฟังดูไม่รวยไม่แพง
เออ เออก็เลยเรียกโชคเก้าชั้น
เปลี่ยนชื่อแม่งเลย <laughs> ว่าอันนี้ <laughs> หอม
อันนี้ หอม ก็เนี่ยว่างๆก็มาตัดกิน
อืม เออหอมเนี่ยก็คือหอมก็ปักไว้อะปักส่งไว้
เออ นี่คือหลานทำส่ง
อืม ทำส่งเรียนอืม
อาจารย์โรงเรียน
แล้วก็
ก็เอาไว้อย่างเงี้ยเลย
ใช่ถึงเวลาจะกินก็มาตัดไปอืมแล้วนี่ไอในตู้ข้างหลังนี่
อืม ไอ้
ไอพวกเนี้ย
มอนเตล่าด่างเงี้ยพวกนี้เราซื้อไง
เออ เออ
เราก็อบมันไว้ก่อนเราก็จะอบ
อ๋อคือตอนได้มานี่คือเป็นไงเป็นแบบต้นเล็กๆเลยเหรอเนื้อเยื่อเลยเหรอหรือเปล่า
โอ้ย เออเนื้อแทบจะ
แทบจะ
เนื้อเยอะแหละเนื้อเยอะแหละอ่า
ก็คือพ้นเนื้อเยื่อมาหน่อยเดียวอะนะ
อ่า
แล้วเราก็มาใส่ตู้อย่างนี้ไว้
แล้วก็มาใส่ตู้มีกระบะรองโหแต่เนื้อเยอะเลี้ยงยากแต่ใครเลี้ยงได้นี่คุ้มเลยนะ
อืม อ๋อ คุ้มเพราะมันถูก
มันถูก
ใช่ไหมอืม
แล้วในขวดมันมีหลายต้น
อ๋อคือขวดหนึ่งรอดต้นหนึ่งนี่ก็คือโอเคแล้ว
ก็ โอเคแล้ว
อืมอันนี้ก็หม่อน
ม่อน
อันนี้ก็ปักเหมือนกันหม่อนนี่ปักได้ชัวร์ๆอยู่แล้วคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
ปัก ชัวร์ชัวร์ ชัวร์เลย เออ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่โตค่อนข้างเร็วมาก
โตเร็วโตเร็ว
เออ
อืม
หม่อนเนี่ยคือผมวางแผนไว้ว่า จะปลูกไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเต่าเดี๋ยวคนเลี้ยงสัตว์จะเข้าใจผิดหาว่าเราให้แต่ใบหม่อนคือจริงๆมันให้แต่ใบหม่อนมันก็ไม่ดีนะ
เลี้ยงเต่า เลี้ยงเต่า เออ เออ ใช่
คือให้บ้างเป็นพอคือเต่ามันชอบอ่ะ
อืม
เหมือนว่าเรานานๆทีเราก็ให้เขาทีแต่ว่าผมก็เลยปลูกไว้
อืม
เผื่อมันจะได้ไปให้มันกินแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ ชอบในการที่จะออกลูกเหลือเกินคุณผู้ชมดูนี่
เออต้นนิดเดียวก็ออกลูก
คือแค่ตออ่ะก็ออกแล้ว
ใช่ตอก็ออก
ตอนที่มันแตกใบทีแรกอ่ะ เม็ด
เม็ดออกก่อน
ผลออกด้วย
อืม
คือแบบว่ายังไม่ทันมีใบเลยมันจะออกลูกแล้วโอ้โห
อืม โตง่ายนะมอนเนี่ยโตง่าย
แล้วเราก็ได้แต่ผลมันก็กินได้นะ
อืม
ผลมันเราจะเอาไปทำเป็นแยมก็ได้จะเอาไป
อืม ใช่
ดองเหล้าก็ได้
ดองได้ได้หมดได้หมด
<laughs> ได้หมดได้หมด
อืม
มาดูโต๊ะฝั่งนี้ต่อ
อ่า
นี่
โต๊ะนี้เราก็ทำเองนะ
โต๊ะใช่
จะบอกไหม
ไอตัวโต๊ะเนี่ย
เออสุดยอดมากเลยนะโต๊ะนี้นะ
มันคือ ตู้เคบินบนเครื่องบินอ่ะ
โต๊ะเคบินของบนเครื่องบิน เออ
ไอที่เราใส่กระเป๋าไว้ข้างบนหัวเราอ่ะตอนขึ้นเครื่องอ่ะ
ใช่
คือเนี่ยคือนั่นเนี่ย
พอผมไปเจอร้านของเก่ามา
ใช่เราเจอจากร้านของเก่าแล้วมันคือเป็นวัสดุที่ไม้ก็ไม่ใช่
ไม้ก็ไม่ใช่
คือมันเป็นวัสดุเครื่องบินจริงๆคุณผู้ชมคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
อ่า ทนน้ำทน
เนี่ย
เออ
พอนี้เราผ่ามันออกมานะผ่าก็ยากนะแข็งชิบเป๋ง
ผ่าก็ยาก แข็ง
แข็งกว่าไม้อ่ะแล้วก็โดนน้ำได้ไม่พองไม่อะไร
โดนน้ำได้ไม่พองไม่อะไรเลย <laughs> ดีมาก
โคตรดีอ่ะคือเอามาทำโต๊ะปลูกต้นไม้นี่คือ
โคตรดี เออ
เหมาะมากนะคุณผู้ชมเจอเนี่ยก็คือเอามาทำซะแล้วเราก็แค่มาต่อขาต่ออะไร
เหมาะมาก อืม ต่อขาเองอืม
นะแค่นั้นแหละ
ใช่
นี่
ทนโหโดนน้ำเผลอๆนะขานะไปก่อน
ใช่
โต๊ะ
ผมว่าไอเนี้ยปวกเปิดก็ไม่กินหรอก
ปลวกก็ไม่กินด้วย
ใช่แน่ๆปวกไม่กิน
อืม ดีมากโต๊ะ
นะ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวดูต้นไม้ต่อดูต้นไม้อันนี้คือ
ก็มอนโตล่าเหมือนกันที่เป็นเอสเคเลโตสักอย่าง
อะไรนะมอนสเตอร่าเหมือนกัน นะครับ แต่ใบมันฉีกฉีกเนาะ
เออใบมันฉีก ถ้าอยากจะเพาะขายนะเอาไปย่างๆดีกว่า
อ๋ออย่าเยอะเยอะแล้วมันเลื้อนไปเรื่อยเลยนะ
อย่าเยอะ เดี๋ยวมันเลื้อยไปเรื่อยตามเก็บไม่หมดหรอก
ตามเก็บไม่หมด
เออแต่ถ้าคุณไม่ได้เพาะขายเอาแบบเลี้ยง
ใช่
เอามาใหญ่มันก็เออเอาหลากหลายได้
มันก็เอาหลากหลายก็ได้ อะไรพวกนี้
กุ้งด่าง
อ๋อพวกนี้มันก็คือเราก็ขึ้นตามเสาอยู่แล้ว
ทำเอง เออเป็นเสานี้ก็ทำเอง
ก็แค่เอาโครงไม้มาพันกับ
ใช่
ไอ้ตะข่ายพวกนี้ข้างในก็ยัด
เออ
ขุยมะพร้าว
ใช่
กาบมะพร้าวแต่ไม่ใช่ขุย
กาบมะพร้าวกาบมะพร้าวกาบมะพร้าว
ก็เข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยของมันไปเอง
อืม
นะง่ายๆเฮ้ยนี่ใบอะไรนะ ไอ้อันนี้ เนี่ยเหมือน
ฟลอริดาบิวตี้เป็น ฟิโลเดนดอน
นี่ก็ด่างเหมือนกัน
ด่างเหมือนกัน
อ๋อ
กามกุ้งถ้าไทย
อ๋ออ๋ออ๋อชื่อไทยเรียกกันง่ายๆว่าก้ามกุ้ง
เออกุ้งด่างกุ้งด่าง
อ๋อเรียกกุ้งด่าง
เออนั่นก็กุ้งด่าง
อ๋อเนี่ยเหรอ
แต่กุ้งด่างต้นเนี้ยไม่โตเนื่องจากว่ามันจะเป็นใบด่างทั้งหมด
อ๋อขาวเกิน
ขาวเกินก็เลย
อืม
พอมันไม่โตเนี่ยผมก็เลยตัดคอออกเลย
อืม
ต้นเล็กๆเนี่ยแหละตัดแล้วมันก็แตกใหม่
อืม
อืม
อ๋อตัดให้มันแตกใหม่เหรอ
ตัดให้มันแตกใหม่
คือถ้าใบขาวเกินเราตัดทิ้งไปซะ
โหถ้าใครเลี้ยงได้ใบมันจะสวยมากเลยนะมันจะเป็นสีเหลืองทองทั้งใบแต่มันจะโตช้าโตยากเลี้ยงยาก
อย่างนี้เลย คือถ้าไอ้ใบนั้นมันออกมาหลังใบเขียวๆหน่อยก็น่าจะมีโอกาส
อืม ก็ได้อืม
แต่ถ้าเกิดมาถึงมันขาวเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะตาย
ขาวตั้งแต่ต้นเล็กๆเงี้ยมัน
อืม
จะตายก็เลย
ตัดทิ้งดีกว่า
ตัดทิ้งดีกว่า
เดี๋ยว
อันนี้นี่ไอ้นี่โอกิอีพี
นะ อันนี้เหรอ
อีพีมาเบิล
อันนี้
อีพีมันมีหลายแบบมากเลยนะ
อีพี marble ที่ว่ามัน
อีพี marble จะเป็นลายแบบนี้
คือ
แต่ถ้าอีพีด่างขาวมันจะอยู่ฝั่งนู้น
อีพีด่างขาวคืออ๋อคือใบนี้
แต่นี่มันยังไม่โตมันเลยยังไม่แฉก
อ๋อแต่ถ้า marble ก็คือต้องลายหินอ่อนแล้ว ใช่ไหมก็ลายต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่มันจะเป็นลายนี้ นี่ก็โอกินาวา
อันไหน
อันนี้เป็นโอกินาวา ส่วนอันนู้นเป็นน่าจะเป็นออดิบ ออดิบ ด่างสามสีออดิบด่าง นี่ก็
หูช้างเหรอ
นี่เขาให้มานะ
อ๋อเหรอ นี่คนนี้ให้มา
ให้มา
ใครให้มานะใช่เสี่ยโอ๊ตไหม เสี่ยโอ๊ตต้นนี้ป่ะหรือเปล่า
เสี่ยโอ๊ตต้นนี้
เสี่ยโอ๊ต เสี่ยโอ๊ตฟาร์มไก่น้องอาร์มี่นะ นครสวรรค์นะครับ
นี่ก็เบอร์กิน เบอร์กินอันนี้ฮิโลปินเลดี้ นี่ก็เบอร์กินอันนี้ พึ่ง
แล้วแดงๆนี่ล่ะ
แดงๆนี่เป็นตระกูลอโกนิมา
อั
นนี้ก็ อันนี้
อ๋อ
ตอนนั้นผมลืมรดน้ำมันไป
ก็คือหม้อข้าวหม้อแกงนะตอนนี้ซื้อมา
แต่ดันลืมรดน้ำไป
ใบแห้งไอ้หม้อมันอะหม้อมันแห้งเลย
อันนี้เลี้ยงมันจน
แต่นี่เราเลี้ยงมามันออกดอกมาอีกนี่ ไม่รู้ว่ามันจะได้เม็ด
ไม่รู้จะได้เม็ดป่ะ
ถ้าติดมาเดี๋ยวเราก็มาเพาะได้ต่อเดี๋ยวคราวนี้จะแยกแต่เนิ่นๆแล้ว
อันนี้แปลก
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
ถุงเงินถุงทอง
อ่ะแล้วมันห่อมันห่อมากไปเปล่า
ไม่อันนี้มันเป็นต้นตัวผู้
อ๋อเหรออ๋อมันมีผู้มีเมียเหรอ
ถ้า
ตัวเมียมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นถุงนี้ แต่ถ้าต้นตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
มันจะไม่เป็นถุง
มันจะไม่เป็นถุงต้นนี้นี่คือเราแยกออกมาใช่ไหม
แยกออกมา
แต่ว่าต้นพ่อต้นแม่มันเนี่ยนี่คือญาติให้มาเห็นไหมมันจะเหมือนซื้อมั่ง ฟรีบ้างเล็บคุดข้างล่างนู้น
เล็บคุดข้างล่างนี่ก็ตัดปักเล็บคุดตัดปักได้
อ๋อใช่เล็บคุดตัดปักได้แน่นอนไอ้พวกนี้อะไรเรียกว่าไหลเงินไหลทอง
เงินไหลมาด่าง
เงินไหลมา
มันมีด่างขาวกับด่างเหลือง นี่ก็ขึ้นง่าย
แล้วเหมือนจะยาวเร็วด้วยนะ
ยาวเร็วโตไวแต่ ไม่รู้ส่วนตัวผมชอบให้มันเป็นด่างครึ่ง
อ๋อพาร์ฟเหรอมันมีต้นหนึ่งนี่ที่แบบว่าเหมือนกับว่าจะได้สวยๆเลยอ่ะ
มันจะอยู่ข้างล่างนั่นก็ครึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันครึ่งสลับเต็ม
อ๋อเนี่ยเหรอ
แต่มันจะมีต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครึ่งทุกใบ
ครึ่งทุกใบเลย
ครึ่งทุกใบ
ไหนไปดูดีกว่า
นี่ต้นนี้
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ
ต้นเนี้ย
นี่คือมันแยกมาจากทางนู้นเลยนะ
ไหลมาเนี่ยครึ่งทุกใบเลย
ครึ่งทุกใบเลย
ครึ่งทุกใบครึ่งทุกใบ
ต้นนี้เจ๋ง อันเนี้ยเราก็สร้าง แผงอย่างเงี้ยทำอย่างงี้แกเศษไม้มา
ว่างๆก็นั่งทำ
ตัดเจาะกันไป
แต่นั่นไม่ใช่อันนี้นะอันนั้นเป็นต้นตีนไดโนเสาร์นะ
เนี่ยอ๋อใช่เหมือนเลย <laughs> เหมือนตีนไดโนเสาร์จริงๆพวกนี้นี่เลื้อยได้หมดไหมถ้าเราตราบใดที่คือมีที่ให้เกาะก็คือไปได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วเนี่ยใบที่มันเป็นจักๆเนี่ยไม่ใช่จัก
อันนี้เป็นคล้าละ
ต้นคล้า
นกยุงคล้านี่เขาจะเรียกตามลายเขาจะเรียกแต่มันก็คือตระกูลคล้าคล้าคิมสันคล้าใบเงินคล้าขุนแผน คล้าเงินคล้าทอง นั่นก็เอาหน่อมันมาแยก
อ๋อที่ไอ้ถังเล็กๆนี่ก็คือเรามาแยกตรงนั้น
เพิ่งแยก
เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปทางนู้นหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันจะมีต้นไม้แบบที่เขาให้มาแล้วเราก็มาเลี้ยงต่อนะจากแขกรับเชิญนี่อย่างต้นนี้บอน ไม่มีชื่อเพราะว่าเขายังไม่ได้จดชื่อกันไงคือเป็น แบบนี้เขาจะเรียกพวกลูกไม้เมล็ดอ่ะ
ใช่ลูกไม้เมล็ด
อันนี้ของสวนป้อมแก้วนะของลุงป้อมให้มานะผม
นี่ก็ยังไม่ได้แยกหัวนะ
ผมก็เลี้ยงดีนะลุงป้อมคือผมไม่ได้มีตู้มีอะไรหรอกแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังอยู่นะลุงป้อมนะ <laughs> บอกลุงป้อมไว้ก่อนเผื่อมาดู
เยบิน่าก็แยก เป็นกองนี้ก็เดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
ก็แยก
อ๋อมันมีดอกนี้ได้ด้วยเหรอ
ดอกโอ้ยดอกออกทั้งปี สวยเหมือนกัน
พวกนี้นี่คือต้องในร่มไหมหรือว่า
เยบิน่าเนี่ยนะ
เยบิน่า
ก็ร่มนะแต่จริงๆก็แดดก็ได้เลยนะเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์ขาวอันนี้จันแดง
อ๋อมันอยู่ที่ก้านมันใช่ไหม
อยู่ที่ก้าน
นี่คือเสน่ห์จันแดงก็ก้านแดงนะแล้วพวกอย่างนั้นฟาโลนี่ได้มาป่ะใครให้มา
โอ๊ตไงเสียโอ๊ต
อ๋อเสียโอ๊ตได้มาอีกแล้ว
เสียโอ๊ต เสียโอ๊ตให้มันหลายต้นนะ
สปอนเซอร์เยอะนะ
ให้มันหลายต้น
สำหรับบ้านนี้
กล้วยด่างนี่โตโอ้โหจน
ใช่กล้วยด่างโตจนมีลูกแล้วอ่ะกล้วยมีทั้งกล้วย ไอ้น้ำว้าใช่ไหมน้ำว้าด่างแล้วก็มีไอ้เป็นไอ้กล้วยมาฮอยอะไรกล้วยหอม นั่นก็ให้มาอีกเหมือนกัน
อันนี้ของสวน พี่ลุง
อันนี้เหรอเนี่ยเลย
เป็น ซิงโกเนียม
อ๋อพี่ลุงของพี่ลุง TK Farm นะครับ
ใช่
พี่ลุงให้มา เรียกว่าอะไรนะซิงโคเนียม
ออมเงินถ้าออมชมพูมันจะเป็นชมพูแบบจัดๆอย่างนี้ทั้งใบเลย
อ๋อ
แต่นี่เป็นเงิน
แต่สีชมพูจะจัดกว่านี้ได้ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนี่ก็อันนี้ก็เนี่ยเดียวกัน
อันนี้ก็ใช่เดียวกัน แล้วนั่นอีพีด่าง
เนี่ยเหรอ
แต่ใบยังไม่แฉกมันยังโตเหมือนไม่เต็มที่ ส่วนข้างหลังก็เป็นนี่ก็เสียโอ๊ตให้
บอลกระดาษ ราคาตอน
มันให้ตอนแพงๆเลยนะ
ตอนให้แพงด้วย มันไม่ใช่ว่าพูดถึงว่าให้ตอนที่มันถูกนะ
ไม่ใช่
เสียโอ๊ตที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเดี๋ยวยิ่งให้เยอะอย่างนี้เราก็ยิ่งคิดถึงเยอะ <laughs> อยากจะไปหายบ่อยๆ <laughs> ไป
อันนี้
โอเคเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ
เปปเปอร์โรเมีย เปปเปอร์โรเมียเป็นนี่ก็บอลน้ำญี่ปุ่น
อ๋อไอ้พวกนี้มันก็มีทั้ง
ทอง
แล้วก็มีคือเราก็ไม่ได้ว่าเอาแต่ไม้แพงนะคือบอลแบบ
ถูกๆก็มี
บอลสีบอลสีแบบพื้นบ้านอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้หน่อยเผื่อวันหลังเราต้องการจำนวนอะไรเงี้ยก็เผื่อจะได้ใช้
อ๋อเดี๋ยวเบญจมาศสีเงินนี่บอกหน่อยถ้าใครอยากเลี้ยงเบญจมาศสีเงินนะตอนเช้ารดน้ำก่อนที่แดดจะออก มันชอบแดดนะแต่ว่า ชอบแดดแต่ไม่ชอบ
น้ำไม่ขังเลย ไม่ต้องชื้นแป๊บเดียวชื้นไม่นาน
มันใช่
แสดงว่าไม่เหมาะกับการรดกลางคืน
ไม่เหมาะ
รดกลางคืนทิ้งไว้ไม่ดีเลยนะ เฮ้ยแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เรียกว่าอะไรนะ
นี่ก็ค้าเหมือนกันค้า
นี่ก็ค้าเหมือนกัน
ค้าคุณแผนเนี่ยจริงๆก็แยกได้แล้วนะ
เยอะแล้วต้นใหญ่แล้วอะ
ต้นใหญ่แล้วก็มีริบบิ้นชาลี ชอบแดดถ้ายิ่งแดดยิ่งม่วงแต่มันมีเขียว มีเขียวมีม่วงมีสีหนึ่งผมไม่ได้มา
พวกนี้คือเป็นไม้แบบ เลื้อยๆอยู่กับพื้นแค่นั้น และที่ว่าใบนวลๆนี่
นีออน
แสงนีออน
แสงนีออนนีออนเพชร นี่ก็พวกอโกนิมา
ข้างไหน
อันนี้กวักด่างกวักด่างนี่ก็เสียโอ๊ตเหมือนกัน
กวักอ๋อเสียโอ๊ตอ๋อสองต้นนั่นเหรอหรือว่าเราแยกแล้ว
เสียโอ๊ตให้มา2ต้นตอนนี้ให้มา2ต้นเนี่ยแต่เรายังไม่ได้แยก กำลังทดลองแยกเขาเรียกว่าเอาใบไปปัก ตัด
ใบเลี้ยเหรอ
ตัดใบปัก
ตัดเฉพาะก้านใบออกไป
นี่มันน่าจะได้แล้วเพราะใบมันไม่เหี่ยวไม่อะไรนี่แสดงว่าที่อยู่ในตู้นั้นมีต้น
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าติดตามเราเรื่องนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันว่าปลูกแบบบ้านๆของเราเนี่ยอันไหน work อันไหนไม่ work เดี๋ยวมาดูกันไปอีกทีหนึ่ง
กล้วยไม้นี่เขาว่าต้องเกาะไม้ใช่ไหมผมก็ขี้เกียจ
อ๋อ
ขี้เกียจเอากาบมะพร้าว
อันนี้มันลังเป๊ปซี่อ่ะ
ลังเป๊ปซี่ นี่ไอเดียพี่สะใภ้ ไม่ตายนะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยไม่ตายก็ออกดอกดีเห็นป่ะ
เออว่ะ <laughs> เออว่ะคือมันไอ้ลังเป๊ปซี่อ่ะมันก็คือเจาะเป็นช่องไว้อยู่แล้วคือเราก็ยัดมันไปในช่องนั้นแต่ละต้นใช่ไหม อ๋อดื้อๆนะครับ
มันก็แตกใหม่
มันก็แตกของมัน
แต่แล้วรากมันก็ไม่เน่านะ
ผมอยากให้คุณผู้ชมติดตามเราไว้หน่อยเพราะว่าบางทีเราก็จะมีโอกาสที่ได้ไม้ถูกบ้างอะไรบ้างมาจากในแหล่งต่างๆแต่ว่ามันไม่แน่ไม่นอนได้บ้างไม่ได้บ้างติดตามเราไว้หน่อยเผื่อวันหน้าวันหลังเราได้มาเยอะเกินความต้องการอ่ะเราอาจจะมาแบ่งขาย แล้วก็ราคาผมว่าเร้าใจนะครับติดตามไว้เถอะ แล้วไอ้พวกนั่นหูช้างทั้งหลายนั่นมาจากไหน
พีแอ
สไลโมนะครับจากเลสอินลิฟคาเฟ่
ดีก็ไม่ได้ให้น้อยๆนะ ไอ้หูช้างด่างเหลืองมานี่
กี่ต้น
30 ต้นได้อะ
<laughs>
คือกอนึงเนี่ย เนี่ยถ้าแยกนะ ถ้าแยกกันนี้กอนี้ก็4 5 6 7เนี่ยกอนี้ก็8แล้ว เนี่ยแล้วเนี่ยทั้งหมดเลยตรงเนี้ยแล้วก็ยังมีกล้วย
แดงกล้วยแดงอินโดโอ้พี่แอดนี่คือกล้วยแดงอินโดเขาทำดีมากนะครับลายเทพๆเนี่ยไปหาดูที่เขาเถอะนะครับใน Facebook เขาก็เขียนอยู่นะเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้ดูแล้วกันว่าเนี่ยพี่แอดไปติดตามดูเขาได้ถ้าชอบพวกกล้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ อนาคตพี่แอดเขาว่าจะทำคาเฟ่ด้วยก็เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขาดูอีกทีนึงเผื่อจะได้อะไรมาเพิ่ม
นี่ก็ ให้เยอะเหมือนกัน
<laughs> ใช่อ่ะก็เทปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เยอะนะ
แค่นี้ก็เยอะแล้วจริงๆยังไม่หมด
ฝั่งนู้นอีกมีไม้เพาะเมล็ด พวกกระลาพฤกษ์พวก ชมพูพันทิพย์อยู่ฝั่งนู้นทั้งหมด
ต้นสนก็ยังมีแคคตัส
มันไม่ใช่ คือมันเยอะ
มันเยอะจริงๆ
เริ่มแต่จุดเริ่มต้นคือจากเซโอ๊ตเลยเดี๋ยวจะว่ากันตรงๆ
เซโอ๊ตเนี่ยตัว
เซโอ๊ตที่ตัวแบบ ทำเราเสียเงินนะ
ใช่ ส่วนแคคตัสนะก็คือแฟนผมก็คือแบบว่าจากต้นเล็กๆต้นเดียวหลังจากนั้นก็งอกมาเป็นโรงเรือนไปแล้วนะครับก็เดี๋ยววันหน้าวันหลังเดี๋ยวเราไปดูกัน นะว่าจะเป็นยังไงแต่เราวันนี้เราไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ